จะทำยังไงกับรถที่คุณรักให้ใหม่เหมือนวันแรกอยู่เสมอได้ทั้งป้องกันสะเก็ดหินสะเก็ดดินสำคัญอยากได้สีรถเงาฉ่ำอยู่ตลอดเวลาไปถาม
อยาก แต่ที่สำ นี่
Chat จี พี ที มาแล้วที่ได้คือ
คำตอบ
wrap ฟิล์มใสกันรอยโอเคดีเลยมาร้านนี้คือตอบโจทย์นี่คือร้าน
โอ และ
Mullsane Auto Club ย่านพุทธมณฑลสายสองร้านนะคะเขาจะมีทั้ง
ยั ที่
wrap ฟิล์มใสกันรอยเปลี่ยนสีรถและติดฟิล์มกระจกรถป้องกันความร้อนที่ร้านแล้วก็มีให้ทดสอบความแข็งแรงของตัวฟิล์มตัวนี้นำเข้าจากอเมริกาเนื้อฟิล์มเกรด
แรป มาถึง และฟิล์ม เป็น
ที พี ยู มีความหนาและมีความยืดหยุ่นสูงยังสามารถฟื้นฟูได้เองด้วยแสงแดดเวลาลอกไม่ทิ้งคราบกาวยังปกป้องสีเดิมของรถด้วยนะถ่ายมาให้ดูนะคะว่าที่ร้านมีวิธีอะไรบ้างอื่นก็นำรถไปล้างเพื่อเตรียมพื้นผิวก่อนติดฟิล์มร้านเขาตัดฟิล์มโดยใช้คอมพิวเตอร์ความแม่นยำที่สูงและก็จะได้ไม่มีรอยต่อเลยว่างานเขาเนียบมากค่ะทุกคนผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสีรถเงาฉ่ำกว่าเดิมมากร้านที่ใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆอยากดูแลรถให้เหมือนใหม่แนะนำที่นี่เลยนะทุกคนทำครั้งเดียวคืออายุการใช้งาน
มี และ แถม และ นะ ก่อน แล้วทาง เพื่อ บอก ผล เป็น ใคร แนะ
เจ็ดถึงสิบ ปีเลยสนใจอยากทำแคปคลิปนี้ไปให้ทางร้านดูส่วนลดไปเลย
ใคร รับ
สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าคุ้มมากตามมาได้เลยนะที่
รีบ
Mullsane Auto Club ค่ะ